ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการหาค่าของลิมิตอนันต์คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกับคราวแล้วที่เป็นลำดับอนันต์ แต่วิธีการเนี้ยลิมิตอนันต์เนี่ยมันหมายถึงว่าค่าของมันจะพุ่งเข้าสู่ infinity นะ ดังนั้นการพุ่งเข้าสู่ infinity อ่ะมันจะมีอยู่สองแบบ คือจะมีบวก infi กับลบ infi ในคำตอบ ถ้าบวก infi เนี่ยแอ่นขึ้น คือแอ่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าลบ infi คือแอ่นลงนะคะ คือเราดูที่ค่า y เป็นหลัก ดังนั้นการตอบเกี่ยวกับค่าของลิมิตเหล่านี้เราจะใช้ค่า y มาตอบ ซึ่งก็เหมือนกับที่ครูบอกว่ามันอยู่ในระดับไหนนั่นเองนะคะ เอาละมาดูกราฟกัน กราฟเนี้ยเขาบอกว่าเป็นกราฟของฟังก์ชัน หนึ่ง ส่วน x หนึ่ง ส่วน x ดังนั้นถ้าครูจะหาลิมิตของ fx นะของ fx เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์จากทางด้านบวก ศูนย์ทางด้านบวกตรงนี้ x เป็นศูนย์นะ เป็นศูนย์ ดังนั้นทางด้านบวกก็คือมาจากด้านขวา มาจากด้านขวาก็คือจะกลายเป็นรูปนี้ค่ะลูก เนาะ มาจากด้านบวก ดังนั้นมันมีลักษณะการแอ่นขึ้น มาจากด้านขวาแอ่นขึ้น ดังนั้นต้องตอบบวก infi นะคะ บวก infi นะ ต่อไปค่ะ แล้วลิมิต fx เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางด้านลบ ทางด้านลบจะเป็นเส้นนี้ค่ะ จะเป็นเส้นนี้นะคะ เพราะว่ามาจากทางด้านลบ ดังนั้นด้านเนี่ยค่ะ มาจากทางด้านลบเนาะ มาจากทางด้านลบ ดังนั้นพบว่ามีลักษณะแอ่นลง ดังนั้นก็เป็นลบ infinity ดังนั้นในลักษณะของการบ่งบอกว่าเป็นเลขศูนย์ ต่างคนก็ต่างไปคนละด้าน จากด้านบวกขึ้นบน จากด้านลบลงล่าง ดังนั้นตรงนี้ไม่มีทางไปบรรจบกันแน่นอน ดังนั้นตอบหาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้ นะ ต่อไปไปดูข้อสองกัน ไปดู activity ข้อสอง ใน activity ข้อสองเนี่ยนะคะ กราฟครูมีกราฟ fx กับกราฟ gx เนาะ เขาบอกว่าในกราฟลิมิตของ fx ที่เป็นลบสี่ ดังนั้นลบสี่เนี่ย ถ้าจากทางด้านลบนะคะ จากทางด้านลบด้านซ้ายมันก็แอ่นขึ้นใช่ไหม ไปบวก infi มาจากด้านขวาก็แอ่นขึ้น ต่างคนก็ต่างที่จะแอ่นขึ้น ดังนั้นแอ่นขึ้นทั้งคู่นะคะ จึงเป็นบวก infinity ทั้งคู่เลยนะคะ หรืออันที่จริงจะตอบว่าหาค่าไม่ได้ก็ยังได้ เพราะว่ามันมันเพิ่มขึ้นแบบไม่จำกัดเลยนั่นเองค่ะ เพิ่มขึ้นแบบอนันต์เลย ส่วนลิมิตของ gx นะ ถ้ามาจากด้านลบค่ะ ด้านลบนะ เขาบอกว่าเมื่อ x เข้าสู่ห้า อยู่ในเขตห้า มาจากด้านลบดิ่งลงค่ะ มาจากด้านบวกก็ยังคงดิ่งลง ต่างคนก็ต่างดิ่งลงทั้งคู่ ดังนั้นเป็นลบ infi นะคะ เป็นลบ infi ต่อไปค่ะ ต่อไปมาดูที่ ข้อ สาม กัน ในข้อ สาม มาดูนะ จงพิจารณากราฟแล้วหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน ดังนั้นกราฟนี้คือกราฟ y เท่ากับ fx ดังนั้น สาม ค่ะ ถ้า สาม จากลบ แปลว่ามาจากด้านซ้าย สาม จากลบนะคะ มาจากด้านลบ พบว่าแอ่นขึ้นค่ะ เป็นบวก infi นะคะ แต่ถ้า สาม มาจากด้านบวกค่ะ พบว่ามีลักษณะที่แอ่นลงนะ แอ่นลง ดังนั้นต้องตอบลบ infi นะคะ ลบ infi ต่อไปค่ะ มาดูที่รูปต่อไปนะคะ มาดูที่ สามจุดสอง เขาบอกว่า y เนี่ยคือ gx นะ กราฟเนี่ยคือ gx เริ่มต้น สาม นะ สาม มาจากด้านลบ มาจากด้านลบ คือมาด้านซ้าย คือมาจากด้านลบ มาซ้าย ลบนะคะ ลบ พบว่าแอ่นขึ้นก็เป็นบวก infi นะคะ ต่อไป สาม มาจากด้านบวก สาม มาจากด้านบวกค่ะ มาจากด้านขวาพบว่าไปสิ้นสุดตัวนี้คือไม่ได้แอ่น แต่มาอยู่ในระดับของ y เท่ากับลบห้านั้นต้องตอบเป็นลบห้านะคะ ต่อไปค่ะ มาดูที่ สามจุดสาม นะคะ ใน สามจุดสาม เนี่ยกำหนดให้ y เท่ากับ hx สมมติว่ากราฟนี้คือกราฟ y เท่ากับ hx นะ ลิมิต hx เมื่อ x เข้าสู่ สี่ ทางด้านลบ สี่ ด้านนี้ค่ะ เข้าทางด้านลบ เข้าทางด้านนี้นะคะ ด้านซ้าย พบว่าอยู่ในระดับ y เท่ากับหนึ่งนะคะ แต่ถ้า สี่ จากทางด้านบวกคือเส้นนี้ค่ะ สี่ ทางด้านบวกคือเส้นนี้นะ เพราะว่ามีลักษณะที่แอ่นขึ้น ดังนั้นเป็นบวก infi นะคะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะหาโดยการใช้หลักการดูว่ามันแอ่นขึ้นหรือแอ่นลง ถ้าแอ่นขึ้นเป็นบวก infi แต่ถ้าแอ่นลงให้เป็นลบ infi ค่ะ